ยังไงก็ยังดีในสายตาผมนะครับโอ้โห โอเล่กุน่าโซชาครับยกย่องแฮร์รี่แม็กไวร์ว่าเป็นหนึ่งในแข้งที่ดีที่สุดที่เขาดึงตัวมาร่วมทีมในตอนที่เขายังคุมแมนยูอยู่นะครับ โอเล่กุน่าโซชาครับยกให้แฮร์รี่แม็กไวร์เป็นหนึ่งในการเซ็นสัญญาที่ดีที่สุดสมัยที่ตัวเองยังคุมแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับ หลังจากประสบความสำเร็จในช่วงคุมทีมชั่วคราวนะโอ้นายใหญ่ชาวนอร์เวย์อย่างโซชาก็ได้สัญญาถาวรในปี สองพันสิบเก้า ครับซึ่งโซชาก็ใช้เงิน แปดสิบ ล้านปอนด์ของแมนยูเนี่ยไปคว้าตัวแฮร์รี่แม็กไวร์มาจากเลสเตอร์ซิตี้ตอนนั้นซึ่งแม็กไวร์ก็เป็นตัวหลักพร้อมช่วยทีมคว้าแชมป์คาราบาวคัพด้วยนะครับ ยังไงก็ตามในช่วงปีที่ผ่านมาครับแม็กไวร์ในวัย สามสิบ ปีเจอความยากลำบากแบบสุดขีดเลยเจอถาโถมอย่างหนักจากผลงานที่มันย่ำแย่รวมถึงหลุดออกจากทีมแถมยังโดนเอริกเทนฮากถอดออกจากการเป็นกัปตันทีมท่ามกลางเสียงถักถางอย่างต่อเนื่องนะครับ แล้วการให้สัมภาษณ์ล่าสุดของโซชากับเดลันติกนะครับก็บอกเลยว่ายกย่องแม็กไวร์แหละคือหนึ่งในการเซ็นสัญญาที่ดีที่สุดของตัวเขาในช่วงคุมแมนยูและสิ่งที่เขาต้องเจอเป็นเรื่องที่น่าเห็นใจแม็กไวร์มากๆนะครับมาฟังสิ่งที่โซชาได้พูดถึงแม็กไวร์หน่อยเขาบอกว่า <coughs> บรูโน่เข้ามาและช่วยยกระดับทีมในทันที ส่วนแฮร์รี่แม็กไวร์เป็นเรื่องที่น่าอายจริงๆที่เขาต้องเจอกับการล้อเลียนอย่างหนัก ผมรู้สึกเห็นใจเขาจริงๆแต่เขาเป็นเด็กที่แข็งแกร่งและผมหวังว่าสถานการณ์มันจะเปลี่ยนไป ผมบอกเลยเขายกระดับการป้องกันของเราได้อย่างดีเมื่อเขามาถึงและทำให้บรรยากาศดีขึ้นที่นี่ที่แมนยูในตอนนั้น แม็กไวร์น่าเห็นใจมากๆตอนนี้อยากให้หลายคนช่วยกันปกป้องเขา อันนี้คือสิ่งที่โอเล่กูน่าโซชาได้พูดถึงแฮร์รี่แม็กไวร์นะครับมั่นใจนะว่านักเตะคนนี้จะกลับมาแข็งแกร่งในสักวันหนึ่งนะครับ เขาบอกว่าแม็กไวร์นี่แหละคือหนึ่งในแข้งที่ดีที่สุดที่เขาดึงตัวมาร่วมทีมมาอยู่กับแมนยูนะโอเล่กูน่าโซชาจัดไปนะครับทุกคนมีความคิดเห็นยังไงกับแม็กไวร์ก็สามารถคอมเมนต์เข้ามาได้ครับน่าเห็นใจกัปตันทีมที่เคยอยู่กับแมนยูคนนี้ครับก็ตอนนี้ก็อยู่นะ แล้วก็ไม่ได้เป็นกัปตันทีมด้วยนะครับน่าเห็นใจเขาเหมือนกันจัดมาวัยรุ่นจัดไปยาวๆเลยครับผมกัปตันแฮร์รี่แม็กไวร์